ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດมานาประจำวันเต็มใจเสนอ รายการมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง และเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ สิบเจ็ด มังกร ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า องค์มหัศจรรย์ และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้และสามัคคีธรรมร่วมกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม พระนิมิตบทที่สี่ ข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบเอ็ด พระธรรมพระนิมิตบทที่สี่ ข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ อ้อมห้อมบัลลังก์นั้น มีบัลลังก์อีกยี่สิบสี่บัลลังก์ และมีผู้อาวุโสยี่สิบสี่ท่านนั่งอยู่ถึงบัลลังก์นั้น ทุกท่านนุ่งเครื่องขาว และสวมมงกุฎคำที่หัว จากบัลลังก์นั้น มีฟ้าแมบเหลื่อมทั้งเสียงฟ้าฮ้องดังสนั่นอยู่บ่ขาด ต่อหน้าบัลลังก์นั้น มีตะเกียงไต้ไว้เจ็ดหน่วย คือวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า อยู่ต่อหน้าบัลลังก์นั้น มีสิ่งหนึ่งเหมือนทะเลแก้วมณี อ้อมห้อมบัลลังก์ทุกด้าน มีสิ่งที่มีชีวิตสี่ตน ซึ่งมีตาเต็มอยู่ข้างหน้าและข้างหลัง ตนที่หนึ่งเหมือนสิงห์ ตนที่สองเหมือนงัวน้อย ตนที่สามเหมือนหน้ามนุษย์ ตนที่สี่เหมือนหน้านกอินทรีที่กำลังบินอยู่ สิ่งที่มีชีวิตทั้งสี่ตน ทุกตนมีปีกหกปีก และมีตาเต็มข้างนอกและข้างใน พวกเพิ่นฮ้องตลอดเว้นตลอดคืนบ่หยุดบ่เซาว่า บริสุทธิ์ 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 องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบัน และผู้ทรงจะเสด็จมา เมื่อสิ่งที่มีชีวิตเหล่านั้นถวายคำสรรเสริญ ถวายพระเกียรติ และคำโมทนาพระคุณแด่พระองค์ ผู้ทรงประทับเทิงราชบัลลังก์ ผู้ทรงมีพระชนดำรงอยู่ตลอดชั่วนิรันดรเมื่อใด เมื่อนั้นบรรดาผู้อาวุโสยี่สิบสี่ท่าน ก็ขาบลงถวายบังคมพระองค์ ผู้ประทับถึงราชบัลลังก์นั้น นมัสการพระองค์ ผู้ทรงอยู่ตลอดชั่วนิรันดร แล้วถอดมงกุฎออก วางลงต่อหน้าราชบัลลังก์ ฮ้องว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าของข้าน้อยทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับสง่าราศี เกียรติยศ และฤทธิเดช เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพทุกสิ่งทั้งปวงนั้น ก็ทรงสร้างขึ้นแล้ว และดำรงอยู่ตามพระทัยของพระองค์ ໃນເລື່ອງພໍ່ມົດມະຫັດສະຈັນແຫ່ງອອສ ໂດໂຣຕີ ຫຸ່ນໄລກາ ຫຸ່ນກະປ໋ອງ ແລະ ສິງໃຫຍ່ຂີ້ຢ້ານ ໄດ້ກັບສູ່ອອສດ້ວຍໄມ້ຟອຍວິເສດຂອງແມ່ມົດທີ່ຊົ່ວຮ້າຍແຫ່ງຕາເວັນຕົກ. ພໍ່ມົດສັນຍາວ່າ ຈະຕອບແທນທີ່ນຳໄມ້ຟອຍມາໃຫ້ ດ້ວຍການເຮັດໃຫ້ຄວາມປາດຖະໜາສູງສຸດຂອງທັງສີ່ເປັນຈິງ ຄືໂດໂຣຕີຈະໄດ້ກັບເຮືອນ, ຫຸ່ນໄລກາຈະໄດ້ສະໝອງ, ຫຸ່ນກະປ໋ອງຈະໄດ້ຫົວໃຈ ແລະ ສິງໃຫຍ່ຂີ້ຢ້ານຈະໄດ້ຄວາມກ້າຫານ. ແຕ່ພໍ່ມົດພັດງຽບ ແລະ ບອກໃຫ້ພວກເຂົາທັງສີ່ກັບມາໃໝ່ໃນມື້ອື່ນເຊົ້າ. ຂະນະທີ່ພວກເຂົາອ້ອນວອນຕໍ່ພໍ່ມົດ, ໝາຂອງໂດໂຣຕີຊື່ໂຕໂຕ້ໄດ້ດຶງຜ້າກັ້ງອອກ ເພື່ອໃຫ້ເຫັນພໍ່ມົດທີ່ກຳລັງເວົ້າຢູ່. ພໍ່ມົດພັດບໍ່ແມ່ນພໍ່ມົດ, ແຕ່ເປັນຊາຍຂີ້ຢ້ານ ແລະ ອາລົມເສຍຈາກເມືອງເນບຣາສກາເທົ່ານັ້ນ. ມີເລື່ອງເລົ່າວ່າ ຜູ້ຂຽນເລື່ອງນີ້ທ່ານຊື່ວ່າ ແອນ ແຟງບອມ. ເພິ່ນມີບັນຫາຕໍ່ຕ້ານຢ່າງຮຸນແຮງກັບພະເຈົ້າອົງທ່ຽງແທ້. ເພິ່ນຈຶ່ງຕ້ອງການສົ່ງຂໍ້ຄວາມເລື່ອງນີ້ວ່າ ມີແຕ່ໂຕເຮົາເທົ່ານັ້ນທີ່ສາມາດແກ້ໄຂບັນຫາຂອງເຮົາເອງ. ໃນທາງກົງກັນຂ້າມ, ອັກຄະສາວົກດຶງຜ້າຄຸມເພື່ອເຜີຍໃຫ້ເຫັນພະອົງຜູ້ຊົງມະຫັດສະຈັນທ່ຽງແທ້ທີ່ຢູ່ຫຼັງຜ້າກັ້ງ. ໂຢຮັນຫາຄຳມາບັນລະຍາຍຢ່າງແຈ່ມແຈ້ງຄື ພະເຈົ້າຊົງປະທັບເທິງບັນລັງ ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍທະເລແກ້ວມະນີ. ທ່າມກາງບັນຫາທີ່ຫຸ້ມອ້ອມເຮົາໃນໂລກ, ພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຊົງທຸກໃຈແລ້ວຍ່າງວົນໄປວົນມາ. ພະອົງຊົງກະທຳກິດຢ່າງກະຕືລືລົ້ນເພື່ອເຮົາ. ເຮົາຈຶ່ງພົບສັນຕິສຸກໃນພະອົງ. ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ, ແລະ ສຳລັບເວລານີ້ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຟັງທຸກທ່ານຄິດແລະໃຄ່ຄວນເບິ່ງນຳກັນວ່າ ເຈົ້າຢ້ານສິ່ງໃດໃນມື້ນີ້? ການທີ່ໄດ້ຮູ້ວ່າພະເຈົ້າຊົງຢູ່ເໜືອບັນຫາທີ່ເຂົ້າມານັ້ນ ຊ່ວຍເຈົ້າໄດ້ຢ່າງໃດ? ເຈົ້າຈະວາງໃຈແລະຍອມຈຳນົນຕໍ່ພະອົງຫຼາຍຍິ່ງຂຶ້ນໄດ້ຢ່າງໃດ? ແລ້ວກໍມາເຖິງຊ່ວງສຸດທ້າຍຂອງມານາປະຈຳວັນ, ເປັນຊ່ວງເວລາທີ່ເຮົາຈະຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ທີ່ຂ້າພະອົງສາມາດໄວ້ວາງໃຈວ່າ ພະອົງຊົງຍ່າງໄປກັບຂ້າພະອົງໃນທຸກສະຖານະການ. ຂອບຄຸນສຳລັບສັນຕິສຸກຂອງພະອົງ. ອະທິຖານໃນນາມຊື່ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາເມນ.